สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับดันซีรามาเคียนะคะ เป็นโซนที่สองของ อาโธรัคซีออน เนอะของเกม Black Desert Online นะคะ โดยที่วันนี้คลิปนี้แม่บ้านก็จะพาทุกคนมาลงกันนั่นเองเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะพาไปดูเอ่อ puzzle ต่างๆนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้าน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ ก็คือขั้นแรกเนาะเราจะต้องรับ quest ด้วยนะคะ ก็คือลงไปแล้วก็ไปทำ quest กันด้วยนะคะ ก็มันจะมีอยู่ใน quest หลักตรงนี้เนาะอาโธรัคซีออนซีรามาเคียนะคะ ป้อมปราการที่หนึ่งก็คือกดคุยกับผู้ดำนั่นเองนะคะ อยู่ใน quest หลัก อ่ะ ก็คืออาโธรัคซีออนสารจากเอดันนะคะ ก็รับ quest มาเลย เอาแล้วเดี๋ยว ยู ไอ ไม่บ้านเป็นอะไรเนี่ย สำหรับดันซีคาราเคียนะคะ เราก็ใช้น้ำตาอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำเหมือนกับของบามาเคียเลย แต่ว่าเราสามารถเลือกเข้ามาที่ซีคาราเคียได้เลยนะคะ ทีนี้เราใครจะมาทำ quest หลักซีคาราเคียนะคะ มีคำเตือนก็คือจะต้องทำ quest หลักคาบามาเคียมาก่อนนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถทำ quest หลักตรงนี้ได้นะคะ แต่ไหนๆถ้าจะมาแล้วก็ไปทำ quest หลักมาให้เสร็จก่อนเนาะ ก็คือตอนเราจะต้องสำเร็จ quest บามาเคียก่อนแล้วถึงจะสามารถมาทำ quest หลักของซีคาราเคียได้นะคะ อ่ะสิทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนลงดันนะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียม buff ให้พร้อมข้างในสามารถกดเต็นท์ได้นะคะ แต่ไม่สามารถเรียงน้อง mage ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเงินไปให้พร้อมนะคะ เพราะข้างในเราสามารถเรียกเต็นท์ได้ แล้วก็ตามเสาต่างๆจะสามารถซ่อมของได้ซื้อยาได้นะคะ แต่ว่าเราต้องพกเงินไปเองเนาะ ถ้าเราไม่มีเงินนะมันก็คือเรียกจาก mage ไม่ได้นะคะโอเค ก็เตรียมตัวประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็เตรียมใจไปนะคะทุกคน ส่วน เอ พี ดี พี เนี่ยขอกะไว้คร่าวๆที่ประมาณ เอ พี สองหกศูนย์ ดี พี สัก สามสามศูนย์ บวกขึ้นไปนะคะ โดยประมาณเนาะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องให้ทุกคนในปาร์ตี้นะคะ ดูตามรูปนี้เลยก็คือเราจะต้องสะสมของเหมือนเดิมเนาะ โดยที่โซนแรกก็คือจะต้องเกรด เอ่อ เก็บเกรดสี่ชิ้นแล้วก็เป็นไข่สีทองสองอันนะคะ เอามาแปรธาตุอย่างง่ายนะคะ กดตัว L เนาะ แปรธาตุอย่างง่ายเราจะได้รับชิ้นส่วนใหญ่ เออแห่งความปรารถนามาเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเราไปตรงประมาณโซนที่สองนะคะ เราก็จะต้องเก็บเกรดอีกสี่อัน แล้วก็ใช้ไข่สองอันนะคะ โดยที่เราจะมีมินิบอสให้ตีทั้งหมดสามตัวเนาะ แต่เดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูเป็นโซนๆไปเลยละกันนะคะ โดยที่มินิบอสแต่ละตัวก็จะ drop ของให้เราด้วยนะคะ และเราจะต้องเอาของพวกนี้แหละมารวมกันเป็นกุญแจอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมาเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ตามภาพนี้เลย ก็เหมือนเดิมนะคะ จะต้องเน้นสื่อสารทาง Discord เนาะ เพราะว่าพิมพ์คุยกันคงไม่ทันแน่ๆนอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว mechanic บอสก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับมินิบอสเนาะ แต่ว่าส่วนห้องบอสเดี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยปะพร้อมแล้วลุยสำหรับแมงป่องนะคะ จะแนะนำให้ตีตูดมันนะคะ เพราะเวลามันช้าเนี่ยแล้วเราตีข้างหลังมันนะคะ มันจะตายไวมากๆเลยเด้ออันนี้คือ puzzle ที่หนึ่งนะคะ puzzle นี้นะคะก็จะให้เรานะคะกดคุยกับเสาเนาะ โดยที่เราจะต้องสังเกตนะคะว่ามีอันไหนขึ้นอันไหนลง โดยที่เราจะต้องให้มันขึ้นทั้งหมดเก้าเสานั่นเองนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะพาวิ่งดูให้เป็นตัวอย่างเนาะ แต่แม่บ้านไม่รู้มันจะสุ่มสลับกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าตายตัว แต่ยังไงลองวิ่งตามนี้ดูก่อนก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่ก็ โอเค ทุกคนก็ต้องลองกันดูเนาะก็เนี่ยให้คนกดคุยแค่คนเดียวพอนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I could show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
ปริศนาที่สองนะคะ อันนี้เราจะต้องมีสองที่เนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องแบ่งคนหน่อยนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวแม่พาจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะต้องเอ่อจับคู่นะคะ เราจะต้องจับคู่หน้าฝั่งนี้ก่อน เราต้องมาดูฝั่งนี้เป็นหลักนะคะ เห็นปะฝั่งนี้จะมีสี่อันอย่างนี้เนาะ เราก็ขึ้นไปยืนทีละอันนะคะ แล้วเราก็ดูว่าฝั่งนู้นเปลี่ยนเป็นยังไง โดยที่เราจะต้องจับคู่ฝั่งนู้นให้เหมือนกับฝั่งนี้ด้วยนะคะทีนี้พอมันเหมือนกันแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องให้คนของฝั่งนู้นที่มีอยู่มีแท่เอ่อแท่นสามจุดนะคะ ขึ้นไปยืนบนจุดแต่ละอันแล้วก็ กลับมาดูเสาสามแท่งนี้ว่าไฟมันขึ้นยังไง โดยที่เป้าหมายของเราคือเราต้องให้ไฟขึ้นครบทั้งหมดสามอัน แต่ละเสาก็จะเป็นทั้งหมดเอ่อเก้าอันนะคะ ถ้าไฟมันขึ้นครบปุ๊บก็ถือถือว่าเราผ่านนั่นเอง เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาเอ่อคลิปมาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจด้วย โดยที่เราไม่ต้องขึ้นไปยืนแบบแม่บ้านนะคะ อันนี้คือตอนแรกแม่บ้านไม่รู้แต่ว่าได้อัดคลิปไปแล้วก็คือ เราไม่ต้องขึ้นไปยืนของอีกฝั่งหนึ่งนะในตรงจอเล็กเนาะ คือเราไม่ต้องขึ้นไปยืนเลยนะคะ เราให้เพื่อนฝั่งเนี้ยเขาเปลี่ยนรูปแล้วเราก็บอกเขาว่า เอ้ยมันตรงกันหรือยังอะไรยังไงนะคะ ให้เขาลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปยืนแล้วก็ลง ขึ้นไปยืนแล้วก็ลง แล้วทีนี้พอรูปมันแมทช์กันปุ๊บ เราก็ให้คนฝั่งนู้นอย่างที่บอกก็คือที่มีสามจุดนะคะ ขึ้นไปยืนทีละอันทีละอัน แล้วก็ดูว่าไฟข้างหลังขึ้นครบหรือยังนะคะ ก็ประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my ascension, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine.
โอเคค่ะ เราจะถึงมินิบอสตัวที่หนึ่งแล้วนะคะ โดยที่เราจะอัญเชิญได้ก็ต้องให้หัวปาร์ตี้อัญเชิญเนาะ โดยที่เราจะต้องนำเกล็ดกับไข่สีทองมารวมกันก่อนนะคะ ก็กด L แปรธาตุอย่างง่ายนะคะ ตามแม่บ้านเลย เสร็จแล้วเราก็ไปกดคุยกับเสา มันก็จะอัญเชิญมินิบอสตัวที่หนึ่งออกมานะคะ โดยเอ่อ mechanic ของมินิบอสตัวนี้นะคะ ก็คือมันจะเผยแผ่ความไอความร้อนกับไอความเย็นเนาะ เวลาที่เราจะตีเขาเข้าแบบเออเยอะๆก็คือจะต้องเป็นไอความเย็นนะคะ โดยวิธีที่แม่บ้านค้นพบก็คือให้เราไปยืนตรงจุดที่เป็นไอความร้อนแดงๆตรงที่เป็นตัวลูกเล็กๆอะค่ะปั๊มเออยืนแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไอเย็นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าแม่บ้านเข้าใจผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าแม่บ้านแม่บ้านทำวิธีนี้แล้วมันได้ผลเนาะ ก็พอมันเป็นไอความเย็นปุ๊บก็ให้ทุกคนลุยได้เลยนะคะ แต่ว่าทีนี้บอสตัวนี้นะคะ มันจะมีลูกเล่นอยู่ที่พื้นด้วย ฉะนั้นก็หลบให้ดีๆเนาะ คือหลบไปตีไปนั่นเองนะคะ ขอทุกคนสู้ๆค่ะ ตัวนี้ก็สนุกดีไม่มีอะไรยากเช่นเดียวกันเนาะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ลุย
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my ascension, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming true.
Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? I want your devotion, all your emotions in my hand.
ปริศนาที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการบวกลบเลขนะคะ โดยที่เอ่อเห็นตรงกลมๆอันสุดท้ายนู่นไหม คือเราต้องรวมผลลัพธ์ทั้งสี่อันเนี้ยให้เป็นอันนู้นนะคะ โดยที่จะต้องเรียงเลขเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ โดยที่เวลาเราได้เลขหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย เราจะต้องตีทีละอันหาดูค่าลูกเต๋าแต่ละอันนะคะ ว่าอันนี้คือหนึ่งหรือว่าลบสองหรือลบหนึ่งอะไรแบบนี้ โดยแต่ละรอบมันจะสุ่มนะคะ เปลี่ยนไปไม่เหมือนกันเนาะก็เราจะเออต้องลองทำทีละคนนะคะ ตีหนึ่งครั้งมันก็จะเปลี่ยนไปหนึ่งทีประมาณนี้ ยกเว้นบางทีมันมีเบิ้ลเนาะ โดยที่เออเราจะต้องกดเออตรงเสาตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อที่จะกดตรวจสอบ คือให้ผลรวมตรงสุดนู่นนะมันเป็นเลขหนึ่งเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นค้างจอว่าเออเป็นหนึ่งแล้วนะ แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะคะ โดยที่ถ้าเรายังไม่ มันต้องเรียงให้ถูกเนาะ เพราะถ้ามันไม่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ มันก็จะถือว่าล้มเหลว เราจะต้องรีเซ็ตแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ โดยประมาณ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ตรงส่วนนี้ก็จะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดี มินิบอสตัวที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ก่อนจะมาอัญเชิญออกมาได้ก็อย่าลืมนะคะ เราจะต้องรวบรวมเกล็ดทั้งหมดสี่อัน แล้วก็เป็นไข่สีม่วงนะคะ เอามารวมกันเกล็ดสี่อัน ไข่สองอันนะคะ เอามาแปรธาตุอย่างง่ายอีกเช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะสามารถอัญเชิญเจ้าบอส เอ่อ มินิบอสตัวนี้ออกมาได้นะคะ เป็นมินิบอสตัวที่สองเนาะโดยที่เอ่อ mechanic ของมินิบอสตัวนี้นะคะ เขาจะแบบปล่อยพิษออกมาด้วยที่พื้นนะคะ แต่ว่าก็ระวังกันนิดนึง แล้วก็มันจะปล่อยพลังใส่เสา รอบๆนะคะ เราต้องรีบวิ่งไปตีให้หมดนะคะ อย่าให้มันไปเอามาได้ไม่งั้นมันก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ ทีนี้มันมีไข่มุกด้วยเนี่ย แต่ตอนที่แม่บ้านกับเพื่อนๆทดลองแม่บ้านยังไม่รู้ว่าไข่มุกทำอะไรได้กันแน่นะคะ แต่ว่าเอ่อก็เหมือนจะถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดน่าจะเอามาลบบัฟมันได้เนาะเอาไปวางใส่ตัวมันประมาณนี้นะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะคะ เพราะว่าทดลองแล้วมันไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่ก็ตีมันจนตายไปนะคะ โดยที่หลักๆสำคัญก็คืออย่างที่บอกก็คืออย่าให้เสาพวกนี้อย่าให้มันให้มินิบอสมารวมพลังที่เสาต่างๆได้นะคะ ถ้ามันปล่อยพลังออกมาก็ให้รีบวิ่งไปตีด้วย แล้วก็ค่อยกลับไปตีบอสต่อนั่นเองนะคะ
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never me. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection, full command. And if you defy me, you won't survive me, you'll be am. 'Cause I am the giant, I am the diamond, not a man. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you know me. Can you meet me on my level? Oh, baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh, baby, is the game over?
ปริศนาที่สี่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเออมันจะมีเสาพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดเริ่มตรงนู้นก่อนนะคะ โดยที่เอ่อพอเรากดเริ่มแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมดแปดอันเนาะ ก็อันนี้แม่บ้านมองว่าให้คนที่ช่วยจำนะคะ มองมุมบนแบบนี้น่าจะดีที่สุดเนาะ ก็มันจะสุ่มทุกครั้งนะคะ ที่เรากดเปิดโดยที่เราจะต้องเรียงลำดับนะคะ พอมันครบแปดอันแล้วเนี่ย มันจะให้เราเออไปฟาดหนึ่งทีนะคะ โดยที่เราจะต้องเรียงให้ถูกเนาะ ถ้าเราเรียงผิดปุ๊บทุกอย่างก็คือจะจบเลยนะคะ ก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย โดยที่มันจะสุ่มเนาะ ไม่เหมือนกันสักอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเวลาหมดด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งๆกันเนาะ เทคนิคของที่เอ่อแม่บ้านทำก็คือให้ทุกคนช่วยกันจำสองอัน อ่ะ ซึ่งก็คือแบบอย่างบางคนอีกคนหนึ่งไปยืนทางขวาเงี้ยก็จำเสาสองอันว่าอันนี้คือ เอ้ย ลำดับที่ห้ากับหกเงี้ย พอถึงตัวเองใครเรียกห้าปุ๊บก็ฟาดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ปริศนาที่ห้านะคะ เป็นการยิงลำแสงออกจากรูปเลขาคณิตนะคะ โดยที่แสงแรกมันจะออกจากไออันที่เป็นรูป เอ่อ สี่เหลี่ยมหมุนข้างแสงขาวๆอะค่ะ มันจะออกจากอันนั้นก่อน แล้วอันที่สองอ่ะมันจะเป็นอันสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสีเขียวอ่ะ โดยวิธีที่เราจะเรียงนะคะ ก็คือเราห้ามให้มันยิงซ้ำกัน โดยที่มันเอ่อออกจากแสงอันไหนมันก็จะไปเข้าแสงเดิม อย่างเช่น ออกจากเข้าสี่สามเหลี่ยมสีเขียว มันก็จะออกจากสามเหลี่ยมสีเขียว โดยที่เรายิงแล้วนะคะ เราห้ามให้มันแบบซ้ำ ห้ามไม่โดนตัวเองนั่นเองนะคะ โดยมันจะยิงไปเรื่อยๆจนครบเนี่ย แล้วแสงมันจะหายไปตามนี้เลยนะคะ ก็คืออย่างนี้เวลาเราจะเรียงนะคะ ก็คือถ้าเราไปกดคุยกับเสาตรงกลางนะคะ มันจะเปลี่ยนข้างล่างให้ แต่ถ้าเราไปกดคุยกับตรงไอเลขาคณิตเลย มันจะสลับข้างบนกับข้างล่างนะคะ ทีนี้ก็ลองสลับดูเนาะ เพราะว่าเทคนิคแรกอย่างที่บอกคือมันจะออกจากสีขาว ไอ้ที่เป็นตัวแสงสีขาวสี่เหลี่ยมก่อน แล้วมันจะไปต่อที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะคะ ทีนี้เราก็ลองคำนวณดูว่าทำยังไงไม่ให้มันชนกันเลยนะคะ ก็จะได้ตามที่แม่บ้านทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ มินิบอสตัวที่สามนะคะจะอันนี้จะเป็นมินิบอสปลาวาฬเนาะโดยที่เราจะต้องเอาของสี่อย่างมารวมกันนะคะก็คือตามนี้เลยตามที่เราได้เก็บสะสมมาจากเอ่อเอาของมารวมกันแล้วก็จากมินิบอสสองตัวแรกนะคะรวมกันมาเราจะได้เป็นไฮดราบิดเบียวซีกานะคะแล้วเราก็เอามาคุยกับเสาเหมือนเดิมนะคะเพื่ออัญเชิญมินิบอสตัวที่สามออกมาทีนี้มินิบอสตัวนี้นะคะเจ้าปลาวาฬขอเรียกสั้นๆว่าปลาวาฬเนาะเจ้าปลาวาฬตัวนี้นะคะมันจะมีสามเฟสนะคะโดยที่เฟสที่หนึ่งนะคะจะให้เราตีลูกๆของมันเนาะมันจะมีเป็นลูกโดยที่จะให้เราตีเพื่อผลักน้องไปที่เสาตามตำแหน่งห้าเสานะคะก็ตีมันไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันไม่ตายเนาะก็คือฟาดฟาดให้น้องเดินอะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นมินิเกมที่เอาไว้แบบฟาดใส่แส้ตูดหมาอะไรเงี้ยฟาดไปแล้วเดี๋ยวมันจะเดินไปเรื่อยๆนะคะเราก็พามันไปอยู่ตรงเสาเนาะเพื่อที่จะได้ให้บอสลงมาแล้วเราจะได้ตีได้นะคะแล้วพอเลือดเหลือสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยประมาณเนาะมันจะมีลูกปลาวาฬออกมาเป็นแบบเป็นปลาวาฬอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆเลยนะคะเราก็ไปตบตบตัวนั้นให้ตายก็ประมาณนี้แล้วก็เฟสที่สามนะคะช่วงใกล้ๆบอสตายประมาณเลือดเหลือสัก สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันจะมีขึ้นกลางจอเกี่ยวกับประมาณว่าเป็นตัวแดงๆฉุกเฉินอะไรสักอย่างนะคะโดยที่เฟสนี้นะคะจะให้เรารีบวิ่งไปทำลายเสาห้าเสานั่นเองก็คือรอบนี้ไม่ต้องตบตูดน้องแหละให้ไปเอ่อทำลายเสาทิ้งได้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมินิบอสปลาวาฬก็มีทั้งหมดสามเฟสประมาณโดยประมาณนี้เนาะก็เอ่อก็ประมาณนี้นะคะ
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never me. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
I want your devotion, all your emotions in my hand. I want your obsession, every affection, full command. And if you defy me, you won't survive me, you'll be damned. 'Cause I am the giant, I am the diamond, not a man. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh, baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh, baby, is the game over? Have you ever played with a queen?
โอเคค่ะ เราก็จะได้กุญแจเข้าห้องบอสนาคีแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับ puzzle แล้วก็เกี่ยวกับมินิบอสทั้งสามตัวเนาะแม่บ้านก็พยายามจะเรียบเรียงแล้วก็พูดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ ถ้าตรงส่วนไหนยังงงๆอยู่ยังไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยถ้าทำให้งงเนาะ โอเค ก็สำหรับบอสนาคีบอสใหญ่ของเรานะคะ ขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้แม่บ้านเองก็ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวถ้าผ่านแล้วยังไงจะมาเออใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าเออนี่นะคะบอสนาคี แล้วก็เออ มันมี mechanic ที่จะต้องอธิบายกันละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าก็เลยขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วละกันเนาะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ายังไงก็ตามนะคะ อ่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิด เอ้ย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย